ดี มื้อนี้พบกับ PuFar เนาะ เป็นมื้อเช้าวันใหม่ เฮากำลังสิกลับกันเนาะ กำลังเก็บของกัน ทุกคนกำลังเก็บของ แล้ว PuFar ออกมานั่งอยู่ข้างนอกเนาะ เฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศชั้นเทิง บรรยากาศดี มีแดดเนาะ <coughs> แล้วก็มีน้องเหมียวเหมียวนั่งอยู่หั่น นี่บรรยากาศ ข้างบนก็จะเห็นทะเลนะจ๊ะ ตื่นเช้ามาแล้ว ลงมากินกาแฟกันอยู่ที่พักนะจ๊ะ นี่
โอ้โห แค่ถ้วยเป่าก็ถ่ายสวยแล้วครับ
มา เฮามากินกาแฟกันเนาะ ใส่หูฟังมื้อนี้มันบ่ค่อยมีเสียง เสียงบ่ดัง ไม้กันสั่นก็บ่ได้เอาลงมา
เอ้า
ภาพอาจจะบ่นิ่ง
กี้ยังไม่เห็นเปิดเลยใช่อะไรเปิดอะ
เออ
ใช้พันใช่ไหม
ใช้หัวใจโอ้
อ๋อ
เอาแค่กาแฟอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> ไม่ธรรมดาเว้ยพี่กุ๊กไก่เนี่ย
นี่ พี่ซิมฮักรักเธอ
ครับสวัสดีครับผมกำลังทำงานอยู่ครับ <laughs> ถ่ายให้สองกล้อง
นี่
น้ำตาลนำ
ใส่สักครึ่งหนึ่งใส่น้ำตาลได้ไหม
น้ำตาลหน่อยใส่น้ำเยอะหน่อย
น้ำตาล น้ำตาลหลายๆบ่
น้ำตาลหลายๆหลาย
ใส่
น้ำตาลหลายๆเหรอ
แค่ไหน
หลายเบิดหันเลยก็ได้
นี่ช้อน Amazing
หลายๆใส่เยอะๆเลยช้อนใหญ่มากเลยโอ้โห
ช้อน Amazing โอ้โห
น้ำตาลน้ำตาล
โอ้
มักกินหวาน
เร็วลงเยอะเนอะ
โอ้
มักกินหวานอยู่แล้ว
โอ
ช้อนเนี่ย Amazing
บ่เป็นหยัง
้
นะช้อนเล็กเนี่ย
ที่จริงไม่ต้องใส่หวานเยอะก็ได้นะเพราะคนมันหวานอยู่แล้วนะจริงนะ
ยิ้มก็มาเนี่ย
แค่เพียงยิ้มค่อยๆ
แทน ไปเดี๋ยวเรากินกาแฟกันตอนเช้า
โอ้สวยแล้วสวยแล้วโอ้นี่มันต้องกรอบแบบนี้โอ้
ปิ้งขนมปัง
เอาเลยแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเราถาม
ทาไหม
สีสันสวยมาก
แป๊บเดียว สวยขนมปังก็คนถ่ายนี่แหละ
สีอะไรเอ่ย
โอเค
ซิมฮักรักเธอนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหม่ำๆกัน
มันกันนะ
หม่ำๆกันหม่ำๆหม่ำๆขนมปังเย้
หนึ่งคู่สองคู่เฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่ง
ภาพอาจจะสั่นเพราะว่าบ่ได้เอาไม้
นี่ไง มันมีสองคู่
กันสั่นลงมาเนาะ
สามคู่ แต่พี่อะคนไร้คู่ก็ต้องกินอันเดียว
เอากิน
นี่ครับ
ตอนนี้สีเลินกำลังอาบน้ำอยู่ ยังบ่ทันได้ลงมา เฮาลงมาก่อน
ทาก่อน เอาออกกันทั้งหมดไหมหรือว่า
บรรยากาศเช้านี้กำลังดีเนาะ บ่แดดหลายเกินไปแล้วก็บ่ร้อน เช่น เป็นคนมักกินหวานก็เลยใส่น้ำตาลหลายนิดนึง ดูกุ๊กไก่ปิ้งขนมปังก่อน แทนแทน มาแล้วนางเอกซองของเรา ช่องช่องช่องแทนแทนแทน มากินขนมปัง ขนมปังสุกแล้ว พึม
เอาน้ำตาลไหม
ได้นะ
โอเคครับน้ำตาล
พี่กุ๊กไก่ทำให้กิน น้ำตาลแทม จะเป็นเบาหวานแล้วเนอะ ช้อนน่ะบวงดิ พี่กุ๊กไก่ บวง ไอ้ตัก
เนี่ย
เอาเลยครับ
เอาอะไรตัก
<laughs> ใช้วิธีเดียวกันกับ
พี่นั่นเหรอ
อ่า
ได้แล้ว
เชิญครับองค์หญิง
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวให้ครับเอาตังค์อยู่ข้างบน
ขนมปัง
ได้ได้ได้เอาผม
มีเอาเป๋าตังค์ลงมาไหมจ่ายไปเลย
เราจะกินกัน
ก่อน
เอ้า
เอาลูกเต้ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล สุภาพรักเธอ เชิญครับ
เอาผม
น้องแมวเหรอเอาบัตเตอร์ อ้าวแยมนี่จุดแยมอยู่นี่
หอมเนย
สุดยอด โอ้ เอาขนมปังมายังวะ
เดี๋ยวเขากินกาแฟกันก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายตอนเขาออกเดินทางออกไป
อ้าวชิมก่อนครับ
นี่ เขา กำลังจะกลับเนาะ ออกมาจากรีสอร์ทแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะจ๊ะ นั่งกินกาแฟกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเคลียร์ค่าห้องกันเนาะ แล้วก็จะพากันออกไปข้างนอก แล้วก็ไปถ่ายรูปนิดนึง กับบรรยากาศ ก็พากันกลับเนาะ
พี่มีน้ำเปล่าไหมครับ
กำลังจะฟ้อนแล้วกำลังจะฟ้อนแล้ว
อุตส่าห์กดถ่ายนานไม่ได้ถ่าย
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
ดึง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 
ห้องละ1,200แต่เราได้สองห้องโชคดี
ปกติห้องละ1,200 ก็เหลือให้ห้องละ600
ราคาดีเลย
เฮามาเฮาโชคดีเนาะ
เขาลดให้
1,200ได้สองห้อง
50%
ลดแล้วก็แถมอีกห้องหนึ่งให้อีก ทั้งลดทั้งแถม มาพักกันได้กับ
คือเฉพาะเช้าไง
ที่พักรีสอร์ทสบายดีเนาะ
ปกติห้องละ 1,200ตอนนี้เป็น2ห้อง 1,200 เท่ากับห้องละ 600
สบายดีมันจะอยู่ในซอย
ใช่ครับ
ห้องละ 600นี่ถือว่าถูกมาก
แถมด้วยมอเตอร์ไซค์ฟรี
แถมมอเตอร์ไซค์ฟรีด้วย
2 คัน
อินเทอร์เน็ตก็
แล้วก็มีรถจักรให้ขี่
แรงใช้ได้อยู่
นะครับก็แนะนำหน่อยครับใครๆที่มาถึงเกาะล้านนะครับไม่ผิดหวังนะครับ
ครับแนะนำนะครับว่านี่คือน้องปูฟ้านะครับอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมแนะนำสถานที่
แนะนำสถานที่ไง
อ่ะให้พี่กุ๊กไก่แนะนำ
แนะนำน้องปูฟ้า
เออ
อ่ะพี่กุ๊กไก่
แบบนี้แนะนำดีกว่าครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สบายดีนะครับเป็นที่พักแห่งหนึ่งในเกาะล้านนะครับอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือ ที่เรา ลงเรือ เฟอร์รี่มานะครับผมที่พักก็สะดวกสบายมีอาหารเช้าให้นะครับห้องก็มีแอร์นะครับเตียงใหญ่มากที่นอนนุ่มผ้าขนหนูผืนใหญ่นะครับผมห้องน้ำกว้างมีเครื่องทำน้ำอุ่นและที่สำคัญก็คืออินเทอร์เน็ตก็แรงด้วยนะครับผมราคาก็ไม่แพงครับปกติก็อยู่ที่ห้องละ 1,200 บาทนะครับแต่ในทริปนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่ลดราคาให้เราซึ่งซิฮักได้ไปเจอบนเรือนะครับเหลือห้องละ600นะครับผม2ห้องก็
นี่ถึง
นอนหลับฝันดีสบายมากแล้วก็ขับมอไซค์มีมอไซค์ให้ขับเที่ยวได้รอบเกาะฟรีด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆมาเกาะล้านนะครับ ด้านล่างนะครับตรง description เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรที่พักไว้ให้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับน้องปูฟ้านะครับจาก
แทนแทน
กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยรวมไปถึงช่องของซิมฮักช่องสีเลนและช่องผมด้วยนะ
อ่า
นี่ช่องซีเลิร์นด้วยนะครับ
นี่มันก็จะมีงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันตลอดทาง
โอ้โหผมก็ได้ช็อตเด็ดกันมา
<laughs>
อ้าวนึกว่าซิมฮักไอ้นึกว่าสีเลนจะฟ้อนอุตส่าห์รอถ่ายเนี่ย
ใช่ตอนนี้เราเป็น
ไม่จะเล่นไหมเนี่ย TikTok เนี่ยเลือกเพลงมาเลย
เล่น TikTok เร็วเล่น TikTok สองคน
อ่า ตอนนี้กำลังจะ ชกมวยกันแล้วนะแทนแทนแทน
ซีเลน ไหนขอท่าเมื่อกี้
<laughs>
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ซีเลน TikTok กับปูฟ้าป่ะ
เล่นสามคนนุก เลือกเพลงง่ายๆอ่ะ
ซีเลนพร้อมลุยกับพี่ฮัก พร้อมลุยไหมไหนเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงซ้อมหน่อย
มา
ซ้อมยังไงโอ้เล่นโทรศัพท์อะไรน่ะไม่เหมือนเมื่อกี้อ่ะซ้อมยังไง
ต้องมีดนตรีเพลงอันนี้ไหม
เอาเลยครับตามสบายครับเหมือนบ้านผมแล้วกันแต่ไม่ใช่บ้านผมนะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไหนซ้อมยังไงไหนซ้อมหมัดยังไงเมื่อกี้ซ้อมหมัดยังไง
อ่ะดูนางเอกฉัน
ไหนไปโชว์สักหมัดก่อนดิโชว์สักหมัดก่อน
เออ เอ้ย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 
ไหนไปโชว์สักหมัดก่อนไปโชว์สักหมัดก่อน
โอ๊ยภาพมันไม่นิ่งอ่ะ ไม่ได้มาก็สั่นมา ไป
หนีไปสู้ไหม
เบิ่งคู่นี้ก็ต้องนิ่งกันอยู่
สู้ไว้ สู้ไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ซิมฮักไม่กล้าเลยนะสีเลินนี่สุดยอดจริงๆนะ เออ
รู้ไหมเดี๋ยว
เออ
หน้าผม
เออเอาไงจะเอาไง เออเป็นเรื่องราวเลยนะ
โอเคไปเก็บของแล้วนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็ลงมาถ่ายรูปกัน
นะครับเดี๋ยว
มาตอนนี้เรากำลังขึ้นไปเนาะพี่กุ๊กไก่เอิ้นขึ้นไปชั้นเทิงเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าพี่กุ๊กไก่สิแกล้งอีหยัง ปูฟ้าอีกมาเบิ่งนำกันเลยตอนนี้ ทุกคนอยู่ในห้องกันหมดแล้ว แล้วมาเบิ่งกันว่าเขาสิแกล้งอีหยังเทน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  ห้องเลย ห้องเบอร์12
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ท่าแบบนี้เฮ้ย โอ้ เมื่อกี้ซิมฮักทำแบบนี้กับสีเลินนะ
แล้วตอนนี้พี่กุ๊กไก่ก็จะทำแบบนี้กับพี่ซิมฮักนะ
กับเธอเลย
โอ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
โอเค มาเบิ่งตอนนี้พี่กุ๊กไก่กำลังติดสติกเกอร์
แบกพุงไปเที่ยวเถอะลา
แบกพุงไปเที่ยวเหรอล่ะ
ตอนนั้นเราแบกพุงอะแต่ตอนนี้คงต้องแบกใจแล้ว
ลมเย็นดีเนาะ เนี่ยลม
เปรี้ยวหน่อยนึง
แทนผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ซื้อหยังซื้อหยัง
ผมเหรอ
โดย
ผมชื่อลุงโทน
ลุงโทน
ลุงโทนเกาะล้าน
ลุงโทนเกาะล้านเด้อ อยู่ ชื่อไอ้
เฮง
โอเคครับ
<laughs> สติ๊กเกอร์
แปะไว้เป็นที่ระลึก
ว่าเราได้มาแล้วที่นี่ เดี๋ยวพี่ไปแปะไว้ทุกที่เลยแหละที่ไปพัก
ไปเช็คอินตรงไหนก็
ใช่ที่พักนะแล้วประทับใจอะไรแบบนี้ผมจะติด เหมือนไปไต้หวันไป ต่างประเทศไปจีนอะไรผมก็จะติดแบบนี้ที่พักที่ชอบ ว่าเราเคยมาแล้ว confirm ว่านอนแล้วสบาย สำหรับคนอ้วน
ตอนนี้ก็สติกเกอร์ติดของพี่ซิมฮัก
หน้าเล็กกว่า
เราได้ติดเป็นที่ระลึกเนาะ
ฝากไว้ครับหนึ่งแผ่นติดรถนะครับ
โอเคครับผมดีเลย เอาเดินทางต่อเลยครับ
Go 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 แล้วเราจะไปยังไง
เดี๋ยวก็ไปส่งนะ
มีท่าเรือเอามีไปส่งนะครับ
ผมมากครับ เอาเรามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพี่เราขี่มาอีก ครับผมมากครับ
ครับโชคดีครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ขอบใจเด้อ
รบกวนอีกครับ
ครับผมขอบคุณมากครับที่
ครับผม ครับผม แจ้หายแล้วแบบ
ไปใส่ก็ต้องได้ซื้อเสื้อผ้าได้หิวกัน
ตอนมาถุงเดียวขากลับ 2-3 ถุง
มันเป็นนิสัยของผู้หญิง
ก็รู้ไง
เออ
บอกแล้วหาคนที่ให้ตลอดชีวิตมา ไปขึ้นรถตรงไหนอะครับ
เดี๋ยวเขาสิยางออกจากปากซอย ไปขึ้นรถออกไปที่เกาะ ไปที่บอนขึ้นเรือ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูฟ้านำเนเด้อ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ
เลี้ยวก่อน